ที่ตอนสว่างสบายวันเดียวเจ้าเอตุลาคมวันนี้วันเดียวคุณนะครับเขาได้ทำบุญเดียวเจ้าเอตุลาคมวันนี้วันเดียวคุณนะครับเขาได้ทำบุญกันนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นสดใสนะครับ วันนี้นำโมทนาขอบคุณเจ้าภาพสารสลาทุกหลังเนาะสารสลาทุกหลังนะครับ รวมไปถึงเจ้าภาพโรงทานต่างๆนะครับข้าวหน้าข้าวปลาอาหารนะครับไอติมเนาะน้ำส้มน้ำหวานกาแฟนะครับโอวัลตินส้มตำนะครับ ตอนหาทุกที่นะว่าจะเป็นตะวันออกก็ เป็นก็อีสานนะครับ พระสงฆ์องค์พระเจ้าตอนนี้กำลังเดินหาต้นสลากนะนะครับมันหนวดแบบนี้นะครับต้นสลากนี่นะนะครับมันเป็นเรื่องว่างเรื่องว่างน้อยนะครับเป็นมันหนวดเป็นการทำบุญใหญ่บุญหลวงนะแต่ตามใจพี่น้องเรานะครับ
เป็นลูกใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแล เล็บไหลตา ตาไป
เจ้านะครับ สีชมพูนี่ก็จะปล่อยนะครับสีเหลืองที่มีน้ำนะครับก็จะปล่อยห้องสีขาวนะครับ
ต้องเกี่ยวกับผู้นำเขา ลูกหัว ที่คน มาเดี๋ยวนี้ได้ตาม พุทธ ต่อไปกลับมาทำสู่ตัวนอง หาที่มีความสุขและวาสนา สุขสันตินาสุขไปอา ต้องมีความสุข อยู่หออยู่ห้อง อายุที่ขาเจ้า มาพันว่าจะตัวข้ามีเล่า อยู่ตามแต่เฝ้าให้ทำของตามขนม อย่าเป็นบาปกรรมอาโหสิกรรมชา พระเจ้าเจ้านี้ว่างลงแลน้องเอ๋ย ตับข่าวของแม่ที่เราที่มาโดยเป็นต้นไปแล้วครับ
เดี๋ยวทางเจ้าทางวัดทางจองมาแล้วนะครับอาจจะได้ อาราชาเอาเตรียมไว้ วัดอะไรวัดอะไรนะครับ ลายไปไหน ทางที่มันเหนือ ทางทางวัดทางวาอะไรนั่นก็ได้ คณะกรรมการที่เราเอา กับว่าเส้นของท่านตกลงวัดของ ของท่านอาจจะตกกี่วัดนะครับท่านก็ แจ้งประชาสัมพันธ์ ที่ เส้นตลาดท่าน
เป็นบุญลัง แจกขนมครับ
ใน ใจนั้นเป็นที่
น้องคุยกันเหนือเต้ามาจากถึงนั้นเดือนใจ
มันมันมาเป็นเป็นเป็นคณะเนี้ยเป็นคนโลก อ๋อจ้าจ้าจ้า เอเด็กหญิงปริชาติชมพูนุชจินดาเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิด อืม พร้อมกันนั้นก็ได้ใหม่มีบุรณทา นางกีฬาพรราชประสิทธิ์และครอบครัวพี่น้องลูกหลานผู้ที่จะให้
เป็นตัวบิดามารดาที่ท่านจากใน การนั้นว่าอัน จากสมัยบอกว่า เมื่อที่ มาห้อนมาหนาวอันนี้ก็ว่าแบบสัปปายะและเหมาะสมสำหรับการมาเดินวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้รับ เกียรติจาก
แจ้งไหนก็เจ้าเนี่ย นั่นว่า
ย่าใดวันอยู่ที่ไหน
น้อยไม่ง่ายน้อย ง่ายมาทางนี้ มากินแล้วกันนี้
สักคน ตามตามตัวกันมาเพื่อได้อยู่ดีมีสุขเลยจากทุกโศกโรคภัยอายุขัยยืนยาวการเดินทางไปในที่ไกลที่ไกลก็คือมีโชคมีลาภปราบแพ้ข้าศึกศัตรูมารตั้งคันทัพพาตนของงานคือตถาคตราชตนมีเจ้าบุรีนักใหญ่คือเตาไทยวิรูปักขราชาตั้งเทวดาน้อยใหญ่อยู่ป่าไม้ดงดานอยู่ภายนอกและภายในให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมันยืนยาวรอยสาวขวบเข้าวันหน้าเข็มนั้นเล่าให้มีเกี่ยวพันผ่องแผ้วดังตะวันคนลอยยังเมฆฝนฟ้าสุขะมีความสุขแก่กล้าเสียเทวาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโน พลัง
ขอทุกท่านทุกคนพนมมือกันได้นะครับเนอะ
ธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขา
หากเทศนาไว้พ้นโลกเครื่องพ้นจากโทษฝ่าพระธรรมของอันผู้ข้าทั้งหลายได้แต่งสร้างไว้แล้ว บ่ได้จำระขัดสีอัฐบดีเป็นพระ เข้าไปในบทว่าสันติจาสันติจากายวจีมโนสิประกาศสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังหัน มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชานานัง ทีฆารตัง หิตายะพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สรากภัตตาหาร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคภันเตสังโฆชานาตุพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดฟังคำของข้าพเจ้า บัดนี้ได้มี ทายกทายิกาในบ้านหกหมู่สี่แห่งนี้ซึ่งเป็นผู้พร้อมไปด้วยวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งสลากภัตถวายเป็นสงฆ์อันตั้งไว้ณที่โน้นเหล่านั้นก็แลว่าสลากภัตนี้ถือว่าเป็นสังฆทานอันบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วหยาดลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้แจกกันตามบรรดาผู้ที่มาถึงบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมุติตนเป็นภัตตุเทศกะคือผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจักเห็นสมควรหรือไม่อย่างไรถ้าเห็นว่าเป็นการไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรขอพระสงฆ์ทั้งหลายจงเป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้ารู้ได้ว่าเป็นการสมควรจะได้ทำการแจกของสงฆ์เป็นลำดับไป อายังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปุนาติ ส่วนที่หนึ่งนั้นถวายแด่พระมหาเถระผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า อวเสสาภากาอัมหากังปาปุนาติที่เหลือจากพระมหาเถระแล้ว ย่อมถึงแก่บรรดาสาธมิกตามบรรดาผู้ที่มาถึง สามเณรัญจสุกะปริพุชชันตุปาปุนาติ ส่วนที่สามนั้นถวายแด่สามเณรผู้รักษาศีลสิบที่เหลือนอกนั้นแล้วให้แจกเป็นทานไปได้โดยไม่มีโทษ บัดนี้ข้าพเจ้าได้ทำการแจกของสงฆ์เสร็จสิ้นลงแล้ว ขอพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันณบัดนี้เทอญ
นี่เป็นมัดไปนี่
ครับผมจะอ่านตามรายชื่อของวัดนะครับนะขอมารับตั้งหน้านะครับ อันนี้วัดอุปคุตนะครับ
ต้นเตนะที่มัดไว้แล้ว
ก่อนจากพระสงฆ์สามเณรก็จะได้แจ้งยอดพระและสลากสลากที่วัดทกในวันนี้ที่นิมนต์พระมาจากต่างตำบลของต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ได้มาพร้อมกันติดเคยถึงกัน รวมแล้วพระสงฆ์ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดรูปมีสามเจ็ดหัววัดสามเณรนี่มีสามสิบห้ารูปรวมเป็นแปดสิบสองจำนวนสลากทั้งหมดที่นับได้ก่อนนั้นได้สี่ร้อยเก้าสิบสองใบสี่ร้อยเก้าสิบสองแล้วก็แบ่งถวายพระสงฆ์เจตนานี่สี่เส้นอิมินาสองเส้นถวายสามเณรเจตนาสี่และอิมินาหนึ่งสำหรับพระสงฆ์ที่ได้มาจากต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะอย่างจังหวัดเชียงใหม่อันนี้จะถวายอ่าเป็นพิเศษคือถวายสีสีชมพูสีชมพูหนึ่งเส้นมาจากที่ไก่แล้วเนาะที่เหลือนั่นก็สลากนั่นมาบนเท่ากันเนาะมาบัดนี้ห้องมาวัดก่อนนั่นก่อนนี้จักสามเส้นนั่นสลากเดิมนี่เจตนาเหลือสามเส้น อีมินาก็เหลือหกสิบ หกสิบสองเส้น แต่ในวันนี้ก็ได้เพิ่มได้อย่างมากก็ สถิติ นี่ก็คงจะเปลี่ยนไปพ่อง จะได้ก็ขออนุโมทนา กับคณะสงฆ์ที่ได้มาร่วมทำบุญ ตานสลากในวันนี้คณะศรัทธาทุกผู้ทุกท่าน จะได้บุญจะได้เอาบุญเอากุศล ตอนนี้เนอจะได้รับพร ตกพระสงฆ์องค์ใดลูกสามเณรรูปใดก็ ใจเย็นๆเนาะ โดยเฉพาะสีชมพูนี่ อันเป็นเจาะจง จะเข้าวัดเนี่ย แล้วก็ ใจเย็นหน่อย เอาเอาต่างวัดต่างบ้านเป็น หยาดน้ำไปก่อนเนี่ย เอาละขออนุโมทนาสาธุ ต่อไปจะได้รับพร
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโท วิวาชาตุสาภาโร
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
อิทังทานะกัมมังนิพพานะปัจจโย
อ่าสลาเจ้าทางไหนที่ ผมก็บอกสลาเจ้าที่แล้วที่แก้ไปจากที่นั่นพระคุณเจ้าใน งานนี้กันเนาะงานนี้กันครับ ใช่นะครับงานเก่าอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ งานเก่าของงานเจ้านะ ข้างหน้าศาลาบำเพ็ญบุญนะครับบทหน้าบทหกอยู่ตรงไหนนี่นะเดี๋ยวมันตั้งแต่เดี๋ยวเลยมันจะเอาเข้าวัดนั่นเราจะไปรวมกันที่ศาลาบำเพ็ญบุญด้านหลังวัดนะ อ่าจะว่าจะเป็นการน้อยการน้อยการสลาจ้อยนะครับเอาไปรวมกันจากหน้าในการนอกจากทุก นะครับ อ่าธรรมดาเดี๋ยวจะไม่มีทุกอย่างครับ
เจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ได้กินได้บริโภควาสนิจังใจดีๆแม้ว่าตนตัวได้ดวงจิตวิญญาณ ของข้าเจ้าข้าท่านตั้งแต่ที่ได้ก้นมาได้เกี่ยวมานี่ได้ฟังอารมณ์มาได้มีเจตนาไปปัจจัยยกอย่างง่ายเข้าสู่ห้องว่าง
เป็นเจ้าถนนนะโอ้ สลามันเขาสมหมวกเนาะคณะสถานสองพี่น้อง
ยังตัวระอาไว้ได้ตามมีและเป็นไปด้วย
ทางเชียงใหม่นะสลา อ่า ถือกำหนดตัวเก่งเอาไว้ตรงนี้ก็กินแต่ละวัดเพื่อให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าได้ไปรับอาหารต่างที่ต่างบ้านเนาะนะครับ ใจเย็นๆนะพี่น้อง หมดแห้งหมดหกนะ วันนี้ออกหมดแน่นอนนะ กั๋นเฮาเนี่ยบ่เหลือนะครับ อ่า ที่มันจะเหลือสักกั๋นนะครับ ออกตึงหมดอะนะครับ บ่ออกพระสงฆ์องค์เจ้าภิกษุสามเณรก็เข้าวัด ปฏิญาณพรทานอยู่บนใดเอ่ย อ่า
โดยกีฬานาปัจจัยแต่ยังตามมาลาย ม้วนผืนนี้แล้วก็เดิมว่าจะเอาไว้ตานเป็นปัจจัยไปปานาจะปรารถนาสุขสามคนงามมีนิพพานเป็นตี้แล้ว วาสนาเต็งแต่ดีนี้ ตานไปหายังแม่คำ จอง
อุ้ย มันคือจะได้เป็น
มาตัวเองเนาะ นะครับ อันใดตี้เอิ้นบ่ได้เซาะหาปะปะมาบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมจ้วยหื้อนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเปิ้นบ่ได้ใส่หมวดไว้นะครับ
ส่งนี่ก็ของไผ ลิ้นหามีก็
เนี่ย แค่ปุ๊บ
วันพุธนี่สลากม่วนนะ ม่วนนะ
กัน
วันนี้หมายมีครูวิรวัฒน์ปู่นนทองนายไพบูลย์ปู่นนทอง พร้อมครอบครัวต่างก็ได้ขนขวายกันได้ยกสลากกันหนึ่งมาถวายเป็นทาน ก็เดิมมันจะพาวิจารณติตาสมบูรณ์ตาในตายังคุณอุ้ยมองมอกนายอง ป่อครูพรมมาสู่นนทองแม่ แม่แม่เท่านางน้อย นะ ทุกประการนี้ได้ยินธรรมเทวดา ไปยังเจ้าในข้าสมบูรณ์ตาในตายังหน้า หน้าทุกกิจทุกทุกเสียนทุกทะและคุณมาได้รับอยู่ในมาปตานุโมทนายินดีสืบสาน อันมูลค่าทั้งตานและจุดได้กลับมาปรสายังเจ้าเก้านะคะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน เพื่อได้อยู่สุขแก่เต้าทีคาในภายจากเสียงโลกาปัญญาที่อุปัตวะกังวลอันตรายทั้งหลายและจะได้เจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพระจุปีจุเดือนจุวันจุยามไปใจแม่นอยู่ขอมีใจแม่นจะมาจากไปใดขอได้รับใจ เจ้าหน้าปาแป้คาเสือตุสถานะอันอยู่อันไปและจะมีตามดังมัจวลา แม่น้อย เออแม่ แม่ยอมแม่ย้อย จันดีพุนและ ปลาซ่อนกิน คิดเลอ ปลาบัวลินจันดีกุล จันดีกุลและเทพเทวดาแม่ธรณีเจ้าทำเป็นตลาดก็เงินเป็นตานักยังบริตาสมบูรณ์ตาอย่างนี้ไว้เป็นปัจจัยภายนา ปรารถนาจุสุขตามประการมีนิพพานเป็นที่แล้ววันนี้ได้หรือยังปาเปือหลวงเมืองวิไลและเทพเทวดาแม่ธรณีเจ้าที่หักษาแก่สารบ้านเรือน ที่นั่นวันนี้ได้ที่ดีแล้วนั้นมาหมายมีเกียรติ ดาบตำรวจเสนี นางเทียมจันทร์คิดดังคุณเป็นเก้าพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็ได้มาในตลาดกันหนึ่งมาถวายเป็นทาน เป็นเก้าพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนก็ได้ถวายในตลาดกันหนึ่งมาถวายเป็นทาน ก็เดิมมาจะปรารถนาทานและสมบูรณ์ภายนาปรารถนาถูกความด้วยทุกคนก็ถวายในตลาดกันหนึ่ง
โดยปิตานะตินะติสุวรรณโน และคุณเลย คุณ ท่าน กันใจดิ เออคุณย่ากันใจ ถึงพระรัต เดี๋ยวนะมา นางลักที่วันใจของพ่อวง ปีตัวปีตาพร้อมด้วยเทพุทธเทวดาแม่ตอนนี้เจ้าที่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายมาพิจารณา โส อุปกาปริโสยาติธัมโมเจวะโสเปนะปูชาคตาอุลลาปริเจภิกขุธรรมนุปตินัง ตุเมปุญญังมัตุตังนมัสสันติสปีติโยวัจโตสัมภโรโกวะสุขิโนภวะวันตโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิสังวุฒาปจายโน นี่แต่หลียังบนดาวแต่นั่นก็เจ้าทิตา กุศลบุญตาอย่างนี้ไปยังป่อมองแม่ยาสุยาลา และด่านพระครูคำพี่วงอายุวันนะสุขังพลังโชคโชคและ ยังเป็นใจนะ
กันมาตั้งเป็นบ่อน้อยทอง
ว่าจะจะ อาทินาดินาสัพพะ
เป็นน้องนานต้อยหรือว่าน้องร้องเนื้อครับ
ยาที่
หอยต้นลำต้นบัวมีครบเอาตกต้นกันคาเขียวคาดำไฟเขียวไฟดำเป็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ประจำ ที่บ้านเรือนที่นั่น และ ธุรกิจปัญญา
แม่มาอยู่ไหน ไปเดือดร้อน
นะ
แม่วัดได้เห็นแม่ก็พบนะท่านพระคุณเจ้านะครับ โบสถ์โบสถ์อยู่หลังวัดเพื่อนนะครับนะ ตอนนี้ก็โบสถ์อยู่หลังวัดเพื่อนนะครับขึ้นไปพันไปนะครับ ภาษาไปเต้นะครับ ภาษาไปเต้จะไหนก็บอกนะ ส่วนตลาดก็จะไปตั้งป้อมเลยนะครับ รอที่ท้ายครับ ไปอ่านที่ดูดูก็ทำจะมาป้อมเลยนะครับ ติดตู้กับเน้นไปเลยนะครับ ก็ถ้าตลาดช่วยแต่ละกันนะครับที่มีข้าวมีเกลือเราที่แบบเมื่อทำไปคุณเจ้านะครับที่ตู้กับเน้นเจ้าได้อ่านก็ รอให้ท่านมาเราจะทำนะครับ จนถึงสุดสายสุดซอยสุดซอยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นทุกอย่างนะกินกันหมดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่เขาจะเข้าวัดเขาจะไปรวมกันที่ศาลาบำเพ็ญบุญนะครับนะศาลาบำเพ็ญบุญหลังวัดนะครับเราจะยอมมาหมายสารพร้อมกันเป็นเนื้อเป็นบ้านเขาเนี่ยนะ นะครับในการว่า